UNIQLO Sport Utility Wear ท้ามา active สุด ๆ ไปกับแอนค่ะ วันนี้แอนนัดคนคนหนึ่งไว้นะคะ เขาบอกเขาจะมา work out ด้วย มาแล้วค่ะ มาตามท้าจริง ๆ ด้วย
ไม่กลัวอยู่แล้วพี่
ลุยกันเลยไหมใส่สบายยืดได้ 360 องศาไม่มีรั้ง
ผ้าแห้งไวแถมยืดได้สุดไม่มีรั้ง
เนื้อผ้า AIRism ยืดหยุ่น เย็นสบาย เคลื่อนไหวได้คล่องตัว เอาจริงแล้วนะ
สบายอยู่แล้วพี่
โอเค active ได้สุดกับทุก activity กลางแจ้ง ไม่กลัว UV
ผ้าแห้งไวด้วยเทคโนโลยี Dry X เสื้อแห้งแล้วไปลุยกันต่อดีกว่า มั่นใจได้ในทุกกิจกรรม
ดูดีใส่สบาย ชุดเดียวตอบโจทย์ชีวิต active UNIQLO Sport Utility Wear
Active ได้สุดไม่มีรั้ง